พื้นที่เมื่อก่อนนี้บริเวณนี้เป็นพื้นที่เกษตรนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมีการขายพื้นที่กันมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยต้องการที่ให้ชุมชนเนี่ยมองเห็นว่าเกษตรกรเนี่ยทำยังไงให้มันได้ผลผลิตได้ดีขึ้นนะครับโดยทำโมเดลตรงนี้มาเพื่อให้ทุกคนเห็นว่าเป็นเกษตรกรก็สามารถที่จะพัฒนาชีวิตให้มากขึ้นทำให้ชีวิตดีขึ้นจุดเด่นของที่นี่เป็นเกษตรอินทรีย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกษตรที่นี่จะปลอดสารแน่นอนนะครับแล้วก็จะมีรูปแบบของทั้งการปลูกผักบนกระเบื้องซึ่งเราไม่ได้ใช้ดินเราจะมีสูตรพิเศษของเราเองนะครับแล้วก็ที่นี่จะมีทั้งแมลงวันลายนะครับในการช่วยย่อยขยะนะครับแล้วก็ในการที่จะย่อยมูลต่างๆนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ซึ่งเราได้รวมจากภาคีต่างๆโดยสนับสนุนจากพัฒนาชุมชนและยังมีในส่วนของตามมหาวิทยาลัยนะครับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนต่างๆด้วยครับ ในพื้นที่เนี่ยเปลี่ยนแปลงยังไงปัจจุบันเนี่ยมีคนเห็นความหมายของคำว่าเกษตรพอเพียงนะครับเศรษฐกิจพอเพียงกลับมาทำเกษตรกันมากขึ้นนะครับแค่บริเวณตามบ้านก็เริ่มปลูกผักกันเยอะขึ้นนะครับที่นี่ยังมีธนาคารต้นไม้นะครับในการแจกจ่ายพันธุ์ต่างๆให้กับชาวบ้านไปด้วยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ทำให้พื้นที่เนี่ยมีการปลูกผักแลกเปลี่ยนพืชหรือว่าแลกเปลี่ยนผลผลิตกันการรวมกลุ่มการทำงานเป็นเครือข่ายเนี่ยย่อมสร้างให้ชุมชนเนี่ยเกิดความเข้มแข็งมากขึ้นแทนที่เราจะแยกกลุ่มทำกลุ่มย่อยไปเรื่อยๆเรากลับเอากลุ่มเหล่านั้นเนี่ยครับมารวมกันโดยการมองว่าสิ่งที่เรามีคืออะไรนำมาพัฒนาต่อยอดให้มันสามารถที่จะไปต่อได้ในอนาคตครับ พลังงานชุมชนของเราเนี่ยมีทั้งกลุ่มอสมนะครับซึ่งเป็นอาสาสมัครหมู่บ้านนะครับแล้วก็ยังมีกลุ่มชาวบ้านกลุ่มแม่บ้านนะครับรวมถึงกลุ่ม OTOP ต่างๆเนี่ยเราใช้กลุ่มเหล่านี้นะครับมาสนับสนุนกันอย่างของ OTOP เนี่ยนะครับเราก็ต้องมองว่าในพื้นที่ของเรามีอะไรซึ่งปัจจุบันเนี่ยคนเน้นเรื่องของการเวิร์กช็อปมากขึ้นเราก็เลยนำเวิร์กช็อปของมาริกาอโรมาเนี่ยขึ้นมาในการทำเวิร์กช็อปในการ differ น้ำหอมมองตัวนี้เป็นโอกาสเพราะว่ามันมีอยู่แห่งเดียวในจังหวัดสมุทรปราการที่สามารถที่ทำตัวนี้ขึ้นมาได้นะครับปีที่แล้วเนี่ยเขาได้รับรางวัลเยอะเลยนะครับมันทำให้เกิดการจ้างงานในชุมชนในการจ้าง packaging ในการจ้างของการแรงงานแล้วยังมีโอกาสให้กับเยาวชนของเราเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการ Presentation หรือว่าอนาคตเนี่ยมันจะมีไกด์ท้องถิ่นที่เรากำลังทำร่วมกับอพท.อีกทีหนึ่งซึ่งเหล่านี้เนี่ยนอกจากว่าจะได้จากภาคีต่างๆแล้วนะครับยังได้จากพัฒนาชุมชนมาร่วมด้วยนะครับในการที่จะสนับสนุนให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมันก้าวกระโดดขึ้นไปได้เรื่อยๆครับ
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพระประแดงนะคะ ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการ ดำรงชีวิตประจำวันค่ะ โดยเราได้นำแนวทางมาก็หนึ่งก็คือสร้างความเข้าใจนะคะ ให้ประชาชนเข้าใจเกี่ยวเรื่องหลักเศรษฐกิจพอเพียงว่ามันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวไม่ไกลตัวเลย สามารถน้อมนำมาใช้ทุกครัวเรือนทุกคน ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็สามารถนำมาใช้ได้นะคะ 2เราก็ส่งเสริมการเรียนรู้นะคะ อบรมการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอาชีพ ในการทำกิจกรรมต่างๆ สอนอาชีพไม่ว่าจะตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเพื่อส่งเสริมแหล่งทุนในชุมชนนะคะ 3 เราก็สนับสนุนให้แต่ละหมู่บ้านมีศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ของคนในชุมชน ก็คืออยากให้ทุกคนพึ่งพาตนเอง แล้วก็ลดการพึ่งพาภายนอกนะคะ แล้วก็รู้จักพอดีพอประมาณตนเองมีเหตุมีผล แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกัน ก็จะได้เป็นการต่อยอดให้คนในชุมชนตำบลบางยอ แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงได้มาศึกษาศูนย์เรียนรู้ตรงนี้นะคะ
จากที่เราเข้าศูนย์มาเราก็มีการสร้างแรงบันดาลใจที่จะทำกลิ่นการท่องเที่ยวอะค่ะ ก็เลยทำให้เราลองไปคัดสรรดาวเพื่อประกวดเอา พอหลังจากนั้นเราก็เป็นที่รู้จักในของทุกๆหน่วยงาน เราได้รางวัล OTOP 5 ดาว แล้วก็ทางพัฒนาชุมชนจังหวัดก็ส่งเราไปทำเป็น OTOP พรีเมียมค่ะ ก็จริงๆศูนย์การเรียนรู้ตรงนี้นะคะ ก็เหมือนช่วยเป็นแรงบันดาลใจให้เรารู้ว่าแบบถ้าเกิดเราเข้ามาท่องเที่ยว เราอยากสัมผัสอยากนึกถึงกลิ่น เราควรที่จะผลิตกลิ่นแบบไหน ในคุ้งของเราเรามีกลิ่นอัตลักษณ์ 3 กลิ่นค่ะ ก็จะเป็นกลิ่นป่ากลางน้ำกลิ่นมะม่วงน้ำดอกไม้ แล้วก็กลิ่นน้ำตาลดอกมะพร้าว ซึ่งในแต่ละกลิ่นก็จะสื่อถึงภูมิปัญญาแล้วก็วิถีของคนที่นี่ เราอยากให้ทุกคนได้สัมผัสกลิ่นแล้วก็กลับมาท่องเที่ยวมาสัมผัสของจริงมาได้ชิมได้อะไรในณที่นี้ค่ะ
รางวัลที่พวกเราได้มาเนี่ยนอกจากสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวผมเองแล้วยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับชุมชนนะครับให้ชุมชนเนี่ยมีแรงบันดาลใจในการที่ว่าสามารถทำแล้วมันยั่งยืน สามารถทำแล้วเกิดรายได้ในชุมชน แก้ไขความยากจนนะครับสุดท้ายนี้เราก็ขอขอบคุณนะครับหน่วยงานต่างๆที่เข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้ที่เข้ามาเสริม หรือเข้ามาแลกเปลี่ยนกันที่เข้ามาร่วมกันนะครับทุกคนเนี่ยมีความสำคัญกับศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้มากนะครับการส่งเสริมให้เขามีรายได้ครับและสามารถต่อยอดได้อันนี้เป็นความภูมิใจของเรามากเลยครับ